นางผู้พี่น้อง นางผู้เพชรเพิ่นก็มา เท้าคำพองนี่ห้องได้เท้าคำพอง คือมานั่งพี่ อนุบาลล้มทีบเข้ามาปสาม <laughs> เท้าคำพองนี่เนาะ นางบีนี่ฮะก็ได้บ่นางบี
ได้จะทำอะไร
ฮะก็ย่างเข้ามาบ่หรือย่างนั่งเทิงแล้วนี่
นั่งแต่ทำอะไร
เออนะอันนี้ลูกของสาวรจนาเพิ่นเนาะพี่น้อง มาแต่เฮิงแล้วเพิ่นนะฮะก็ ย่างออกไปใหม่แล้วเขามาใหม่ บัดนี้สิไปเบิ่งปหนึ่ง มานี่มาเข้าปหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งดูปหนึ่งนี่จักคนนั่นนี่ แซ่บบ่ อ๋อเท่าเอ็มก็นั่งนั่นนี่ นางเป้คือนั่งอยู่ผู้เดียว แซ่บบ่นางเป้ ลูกชิ้นกินบ่เลย อืม โอ้ยน้องคิงแซ่บบ่น้องคิง เบิดแล้วไปเอาอีกเด้อ นางคิงสิเบิดถ้วยเลยพี่น้อง นางคิงคลำ สิเบิดถ้วยเลยเนาะเจ้า คือถ้วยข่อยแท้นี่
จะถวยเจ้า
เจ้าบ่ได้ถือถ้วยมา โอ้ย
วันนี้ซื้อถวยมา
โอ้ ก็เลยคือถ้วยข่อยเนาะเท่าต้นกล้าก็บ่ได้ถือถ้วยมา แซ่บบ่เท่าต้นกล้า
โดย
อ๋อ เอาเขาเขามาเบิ่งเนาะ ทางปหนึ่งเพิ่น กับอนุบาลเพิ่นทางเนาะ
มาน้ำลูกน้ำหลานมาแจก ข้าวเอ่อข้าวเปียกอยู่โรงทานอยู่โรงเรียนนามง พร้อมด้วยทีมงาน
เอามาจักคนมื้อนี่ นับอยู่บ่
ทีมงานเฮา
จักคน
สบายดี แปดว่าแปดคนเนาะทีมงานเนาะ
อันนี้ก็คือเด็กๆเฮาเนาะ แซ่บอยู่บ่ลูก อยากกินอีกอยู่บ่ อยากได้อีหยังอีก ฮะ คันบ่อิ่มแล้วออกไปเติมเด้อ น้องผู้บ่อิ่มเพิ่นว่า ไผเบิดออกไปเติมเด้อลูกเด้อ อันนี้คือปสองปสามบ้านที่บ้านเฮาเนาะมีจำนวนห้าสิบคน พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอุปกรณ์การเรียนก็คือห้าสิบรวมทั้งอนุบาลนำเนาะ อุปกรณ์เดี๋ยวให้น้องน้อยนักเรียนเพิ่นกิน ลูกชิ้นให้กินข้าวเปียกแล้วก่อนเฮาจังมาหับอุปกรณ์การเรียนอีกเนาะ อาดิ อันนี้
โอเคจะโต
ถือถ้วยไปทางใดอันนี้บ่
เจ๊ไม่ดีเจ๊ ไม่ดีเจ๊
<laughs> เป็นลี่อยู่เจ จี้ อ่ะตามตาม ป้าบ่าไว้สิพาลุงเขากิน แบบนี้โลดบ่ โตโตฮักได้ลุงเอ้ย โตฮักได้
เออบ่ได้คมมันนะ
ทีมงานเฮากินคนละแจพี่น้องเอ้ย
ยืนกินเลย ยืนกิน เพราะว่าที่ประหยัดลุงยาล้างกับอะไร
<laughs> ลูกหลาน
ต้องกินมีน้อง
มีตังค์อยู่
มีตังค์
สองคนนี่กิน ไก่เรามาเราก็แบบกระทันหันเนาะเราก็จนบ่ปลดอันนั้นกรุ๊ปเรามาเป็นตัวแทนแม่ใหญ่เตียงเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่เตียงเป็นหัวหน้าเพศหญิงเพิ่นก็เลย
สวัสดีพี่น้อง
ส่งลูกชายมาแทนเนาะตอนนี้สาวบัวพาเรากำลังกินอย่างสมัคร
มุ้ยมองว่างมาใส่คือเก่าอะไรไหน
เออ
แซ่บขนาดพี่น้อง
แซ่บบ่สาวบัวพา
แซ่บแซ่บ
เออเป็นตาสิเผ็ดแต่ของเจ้านี่บ่
เผ็ดอยู่ ยังลูก
มาเติมอ้าวลุง
เติม เติมเต็มที่อะไร
มีเติมมีเติมพี่น้อง
นี่ก็แม่นได้ฮะ
ฮะ
อืม
แม่นยัง
นี่แหละ
เป็นอะไรทีมงานเฮาแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บพี่น้องมามามาเราแม่ลงมือก่อนเลยพี่น้อง
<laughs> รู้ต้นเบาไก่เนี่ยเด้อพี่น้องซอสมักพริกมันเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ระบีดยอดยอดยอดอยู่
ล้างเอาก็ได้ฮะ
<laughs> ล่างเอาโว้ยว่าให้มันจาง
มันยังจ้างบ่พอบ่บ่
นี่เด้นี่ก็พอดีเลยนี่เทน้ำแล้วนี่ลงแล้วก็จะเทลงเลยนี่
เออ อันนี้กำลังมาเติม
ปากไผสิเอาอีกลูกอันนี้ของเจ้าบ่
ไปฟัง
เติมเติมเนาะจังโมงแหละเที่ยงแล้วบ่
หน่อย
สิบเอ็ดบ่สิบเอ็ดเข้าเที่ยง
มันย่ำเก่าคือว่าเหรอ
เพราะว่า
เออแม่ละ
ฮะเออ
อร่อยมากๆครับ
สิบเอ็ดโมงเช้า
อร่อยบ่
สิบเอ็ดโมงเช้า
เออเช้านาที
โอ้
มันแล้วพอดีเที่ยงแล้วเหรอ
ตัดพี่น้อง
แม่น
เล็บไปตัดไก่
เดี๋ยวเราปล่อยให้ทีมงานเรากินก่อนแล้วก็เด็กน้อยเรากำลังทยอยทยอยให้กินอิ่มก่อนเนาะพี่น้องเราจังแจกอุปกรณ์การเรียนนี่ให้กินข้าวเปียกแล้วก็ลูกชิ้นเนาะพี่น้อง
อะไรไอ้รถขึ้นให้กระเป๋าครับ
จักยังว่าเอ้ยสิมา
นักเที่ยงหรือเปล่า
นักเรียนน่ะได้มาเติมยังว่าโอ้ยอนุบาลคักแน่ได้นี่
<laughs> ลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นเราก็กำลังสิเบิดแล้วเอาลูกชิ้นบ่ลูกเอาลูกชิ้นน้ำเยอะนั่นหมอนี่เอาลูกชิ้นอยู่
อิ่มแล้วบ่ลูก
เอาไข่เฮา
เออลูกชิ้นบ่ใส่น้ำบ่
เอาสิเอาหยังเจ้าเอาหยังเอากระเปียกเรือลูกศิษย์
เอาลูกล่ะ
เฮ้ยเพิ่น
ทำดีๆแล้วลูก
มีผู้มาเติมเฮ้ยสบายดีมี
นี่สวย
แซ่บบ่
แซ่บ
ว้าเอาในแม่ลูกชิ้นเอาอันหนึ่งถุงหนึ่ง
ทำแซ่บแต่กินอย่ากินลายเด้อเดี๋ยวสิอ้วน
<laughs>
อ้าวคำพองเป็นยังเป็นยัง
อ่ะโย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 เป็นอะไรลูก กินบ่เบิด เออกินกินบ่เบิดเราอะ จับดีๆลูกขี่ไปขี่ไป เอามีผู้ไปแต่มีผู้ถ้วยที่สองพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเฮากัน สิรอแจกอุปกรณ์การเรียนเนาะพี่น้อง ก็ขอพวกเฮาก็ขอขอบพระคุณ นาวาเอกนิรัตน์เนาะ ทากุดเรือ ในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะที่ได้มา เป็น ประธานเลี้ยงอาหารในมื้อนี้เนาะหรือว่าเป็นเจ้าภาพในมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ขอขอบพระคุณหลายๆ คือเงินจำนวนเพิ่นสิ มา เลี้ยงอาหารเด็กน้อยเนาะก็คือ เพิ่นส่งมาสี่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็เพิ่น ให้ถวายพระเนาะคือสาวลาวได้ถวายไปแล้วเนาะคือ ไปถวายพระก็ห้าร้อยบาทแล้วก็ให้ค่าน้ำมันสาวลาวก็ห้าร้อยเนาะแล้วก็ เหลือจากนั้นก็คือเป็น โรงทานอาหารหรือว่าอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนแล้วก็ลูกชิ้นต่างๆเนาะนี่ก็คือรวมเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเนาะถ้าผู้ใดอยากมาเพิ่มเติมบริจาคตืมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเด็กน้อยก็เชิญได้เด้อพี่น้องสาวลาวยังรับอยู่เนาะแต่มื้อวันค้านี่เพิ่นสิปิดศกเรียน แล้วเฮาสิเอาเป็นเลื่อนไปศกเรียนหน้าเนาะพี่น้องเฮาจั่งสิมาเฮ็ดโรงทานใหม่ถ้าว่าผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเนาะเฮาก็สิต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะ เฮาก็สิสมทบสมทบขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าสิพอทำโรงทานเฮาจั่งสิลง ทำโรงทานต่อไปเนาะขอขอบใจเด้อพี่น้อง
เพราะในทางยังบ่
ทีมงานตักให้บ่สะใจคอยตักเองดีกว่า
ยังยังไหนไม่บอกเลย
ยังได้อยู่ในกระถาง
อ่ะตามสบายตามสบาย
แม่แม่แม่
เออ
แต่
เออแม่นเอาเอา
ก่อนการเรียน
เอาเอาทางหน้าก็แจกไปให้ก็ได้เฮ้ย
โอ้อนุบาลเข้ามาเอาอนุบาลก่อนโอ้ยลอย
เอาลูกละทางหน้าก็ให้ก็ได้เพราะว่าหาที่พูดเด้
เฮ็ดอะไรเอาเฮ็ดอะไรเอาลอยเฮ็ดอะไรเอา
ทำ
เรียงแถวดีๆเด้อแต่บ่ทุกคน
เข้ามาลูกเข้ามา
บ้านเฮาแจกปึ้มเด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ บ่ได้ได้เลยออกไปข้างหลังเด้อลูก
อย่างไวเลยบ่ตอน
อ๋อ เอาทางไหนวะ
บ่เอาน้ำแม่บ่ล่ะ
ใกล้สิเบิดแล้ว
เออท่านละเอางาม
มาบ่เบิด
เออ
เดี๋ยวก่อนเบิ่งนับเงียนนับเงียนบาดนี้
เบิด เบิดแหละ
นัก
นักเรียน
เดี๋ยวเขานับเบิ่งก่อน
มาเบิ่งว่านักเรียนมาจักคนบ่บัดนี้
สี่ ห้าหก
อาจจะพ้นร้อยเลยที่เลยนะเรื่อง
เจ็ด แปด เก้า
มีเลย
สิบ สิบเอ็ด
อ๋อถูกมาหมดคนมัน
สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
ค่ะที่แปด
บ่เพราะเพราะว่าเขาเห็ดมา
ขาดสิบแปดคนมันว่าเนี่ยขาดสิบ
เขาเห็นมาแม่นบ่แม่นบ่
ไปขอเปลี่ยนผู้หญิงนะแม่พ้องไป
ป้าคือขาดลายเด้
แม่พ้อง
มือว่านี่เขา
น้องวีขอเปลี่ยนปึ้มผู้หญิง
โอ้
น้องวีขอเปลี่ยนเป็นปึ้มเจ้าหญิง
เอา
โอ้ยอีกแล้วเนาะ
นี่นี่นี่มาเอาลูกกันจ้ะ
เด้น่ะไปเปลี่ยนเอาลูกพี่เอาเต้
เออเจ้ายิงเอา
เอามาเปลี่ยนเอา
ก็ว่าตัวนี้
เอาของเจ้าไปเปลี่ยนเอาลูก
เจ้ายิงนี่
ขอเปลี่ยนปึ้มเจ้าหญิงน้องวี
บ่นี่
เออ
โอ้ย
ของผู้ชายมันน่ะบ่เอา
เบิ่งเด้อในคู่เพราะว่ามันเหี่ยออกจากทงได้บ่แล้วกวดกาเบิ่งเองเด้อ
อันนี้คือ แยกไว้ให้นักเรียนที่บ่ได้มา
ขาด
แม่น
ขาดเท่าไหร่ก็
ขาดสิบแปด
ขาดสิบแปดเลย
มื้อนี้ขาดอีกแปดเมื่อวานนี่ขาดสิบ
เออแม่น
ขาดสิบ
มื้อนี้ขาด
เมื่อวานนี่ขาด
ขาดแปด
วัน
ขาดสิบ
มือ
มื้อนี้ขาดอีกแปดตื่มกันเป็นสิบแปด
ขาดอีกแปดเป็นสิบแปดเออ
เรียนนี่บ่ค่อยคึกคืนเลย
เอ่อ
เออ
บอกบอกกันมาเด้อบอกว่าเนี่ย
เมื่อ เมื่อนี่เมื่อนี่นักเรียนทำมาบ่ไร
สิบแปดนี่อันพาเปียกไล่ป่วยเติบ
ลายแล้ว
แม่น
เกือบเก้า
เกือบเบิด
สิบแปดมันก็บางเศร้าปลายผลแล้วผู้ซ่อนสองก็มีเลย
แม่นซ่อมซ้อนสั่งสาม
เศร้าปลายถวย เออ
อืมอาเฮาก็สิได้มอบให้ในครูเฮียนให้แจกจ่ายให้นักเรียนเพิ่นเองเนาะพี่น้องเพราะว่า
สำหรับนักเรียนที่บ่มา
มื้อมื้อใดที่นักเรียนจำนวนที่ขาดมาเพิ่นก็สิเอาให้แจกจ่ายเป็นน้ำลังเนาะพี่น้อง แต่ว่า เรื่องว่า ตู้ก็มีมีคน มาบริจาคแล้วเนาะพี่น้องแต่ ยังทันได้ดำเนินการเนาะเพราะว่าตู้ก็เดี๋ยวสาวลาวสิไปเบิ่งให้ว่ามันสิได้แบบใดเนาะเพราะว่าจำนวนเงินกันเดี๋ยวเฮาจังสิไปเบิ่งอีกเทื่อเพราะว่าสาวลาวยังทันได้เคลียร์งานให้เสร็จถ้า
อืม
เคลียร์งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิซื้อมา มาถวายหรือเออบ่แม่นเนี่ยพอเด้เนาะ
มอบให้
มามอบมอบ
เออ
มอบ
มามอบเนาะโอ้ยบ่แม่นเนี่ยพอพี่น้องโทษโทษโทษ เห็นว่าอยู่ดาวกันเลยว่าได้คู่สื่อดาวเฮาก็เลยว่าถวายหั้นนะเนาะพี่น้อง
มื้อ มื้อใดปิดโรงเรียน
มื้อใดพี่โรงเรียนในครู วันประหารสิมานี่บ่
โรงเรียน
วัน
เออ
จันทร์วันทาน
อืมแปลว่าสิปิดปิดจักมื้อบาดนี้ปิดโซเฮียน
อ๋อ
ยังบ่ฮู้ฐานะบ่แจ้งมาเถื่อยังไม่ได้เรื่อง
เออ
อ๋อ
ไปประชุมก่อนเนาะคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพระจากแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ทีมงานของสาวลาวนี่เด้อพี่น้อง บ่าวไก่ก็ไปลี่อยู่นอกพู้นแหละพี่น้องบ่าวไก่ก็
อ่า
บ่าวไก่เราก็บ่อยากเข้ากล้องปานใด
แล่นแล่นอันนี้เราแล่นนะ
บ่าวไก่แล้วก็ออกไปลี่อยู่นอก
กำลังพอใน
เพราะว่าฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานเฮาเนี่ยเด้อพี่น้อง เห็นบ่าวไก่แล้วก็สาวรจนาฮะ
บ่ได้ให้อยู่หนาเฮาก็ได้
แล้วก็สาวเมสาวโบ แล้วก็บ่าว
ไปป้าเอิ้นไปน่ะไปเฮียงกัน
ลุงเฮาลุงเฮาลุงเฮาไปอยู่ทางหลังว่าบ่เห็นซ้ำพี่น้อง
เห็นอยู่เห็นอยู่ละ
กับสาวบัวพาเนาะมื้อนี้
เอายับยับเข้าใกล้ๆกันอีกแน่
เฮาเฮายังมีต่อเด้เนาะ เฮายังมีต่อพี่น้องเฮาเฮาออกจากโรงเรียนนี่เฮาก็ยังสิเข้าวัดเพราะว่าเฮาสิเอาไปให้ เอา อันนี้ยังก็
ซุ่มอยู่วัด
ข้าวเปียกข้าวเปียกเออเอาข้าวเปียกไปให้นายบ้านเนาะ
เจ้าเมืองเขากำลังหากินต้มไก่ใส่ซ่าอยู่
อ้าวว้าวว่าเป็นตาอยากกินน้ำ
ไก่ไก่ไก่คนต้มเอง
ว้า
ต้มไก่ต้มไก่ใส่ซ่า
บ่เป็นหยัง บ่าวไก่มากินข้าวเปียกเฮาเฮาสิไปกินต้มไก่บ่าวไก่
เก็บถ่ายงามในถ่ายรูปก็ได้
อ่า
เก๊กค่ะ
เก๊กตาบ่
สองสาม
เอาอีกแล้ว
มีผู้มาบ่ทันอีกได้พี่น้องผู้หนึง เนี่ยคนมาผู้ทันผู้นะสิเอาบ่
เดี๋ยวบ่
มาบ่ทันยังนั่งคุณแต่ด้นแหละ
อยากอายกล้องเลย
ไปกันนะมันเข้ม
บ้านเนี่ยเขามาในบ้านเนาะพี่น้อง ในบ้านเฮานั่งอยู่
เด้น้ำปลาอยู่บุญ
ในบ้านนั่งกินที่นั่น อันนี้อันประชาชนบ้านเฮาเนาะ
บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยผ่านถ้วย
กระเทียมเจียวกันนี่เด้อ
บอซิด บอซิดนั่นใช้ถ้วยเจ้านะ เสาวันนี่คือสิเมื่อหรอบ่คือบ่เห็นนะ
เมื่อแล้วตะวันเมื่อแล้ว
นั่งอยู่ไส
บ่ทันถ้วยใหญ่เสาวันเนาะ
อ๋อผู้นี้เพิ่นออกไปเฮาหาแต่เฮ็ดไก่แล้วเพิ่นว่าจะเมื่อยังสิกินข้าวอยู่เพิ่นว่า นี่นี่
ที่ผมไปนะ
เออ
มาบ่มารายงาน
ไผ
เฮาก็ว่าเดี๋ยวเอื้อยแล้วตอนนี้เอื้อยก็เข้าไปในล่ะ
อยู่จันทบุรี จันทบุรี บ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวล่ะ
น้ำส้มนี่น้ำส้มเจ้าใส่
ไก่เอาไก่มาต้มเนี่ย
ไม่ใช่บอซิดของเจ้านะบอซิด
ก็จับไปแล้วก็จับ
ถือมาแต่ถ้วยบ่
ฮะ
แม่น
บ่ได้ถือฮอดบ่วง
บ่วงกันสิกินเฮือนนู่นแหละอ๋อ
เผื่อเมียเอาซะ ก็สิกินผู้เดียวกินบ่ลง
โอ้กินผู้เดียวเฮ็ดได้สินะ
เบิดโอ้ย
อันย่านเมียบ่ได้กินน้ำแล้วเมื่อกินอยู่เฮือน เออ
ป้าแล้วก็ลูก
ขอบใจหลายๆเด้อเมื่อได้ได้บาดนี้
บ่
เออ
อะไรอยู่ได้นี่ เอาก็มันคือบอกกิน
พากันมาโลด
กิน จัก
เอามายังนี่
อันนั้นไปพันมืออันพันพื้น
เอาไปพันพื้นดังไฟ
พันพื้นดังไฟอยู่เอามาเฮ้ยตันมายังเฮ้ยลูกหลานนี่อยากเขาเปียกว่าซั่น
เท่าเอ็มอยากอีกเลย
อยากอีกแล้ว
อยากมาม่าบ่เท่าเอ็มนี่
ฮะ
ไปซื้อมาม่า
กันละเนาะอยากอีกแล้ว
อืม
เสียปิ้งกันละเนาะยังบ่าย
เอาถ้วยเราเอง
เออรี่บ่ได้ถือถ้วยเลยอืม
โอ้มืออยู่โรงเรียนบ่มีน้ำปลา
เออก็เลยก็เลยอยากกินตัวมีน้ำปลา
หากระเป๋าโค้งแล้วป่ะนะ
น้องหวีได้ดำเห็นบ่
ของเฮากระจงเมียนเข้ามาคือกัน
เบิดแล้วบ่แหละ
ยังยังหิมะ
ป้าเนาะถือหมอมาเลย
ตะพามตะพามซุตะพามตะพามใหญ่
ถือหมอมาเลยหมอหรือขู่
โอ้ยกะละมังทั้งสักเลยนี่
เออ
สบายดีพี่น้อง
เอาจับเองเด้อจับเองเด้อโอ้ยบ่แม่นคู่ใส่จุจีกล้วย
ถือบ่วงมาอยู่บ่
เดี๋ยวมากิน
ไว้ว่าง
ระวังระวัง
ถือบ่วงมาอยู่บ่
บ่เราเสียเมื่อสู่ลูกสู่เมียแล้วกิน
กินผู้เดียวบ่ลงอีกแล้ว
คนหักลูกหักเมียนั่นแหละ
อ้าว
เราสละให้ภรรยาเด้พอเลิศนะเราแล้วมันกิน
เรากินอยู่นี่เนี่ย
เราสละถ้วยให้ภรรยาเล่าเล่าเราบ่ได้กิน
ถ้วยให้เสนอไว้ว่าเพิ่นเพิ่นตอนน้าเว้ย
เอาอีกถ้วยซองบัดนี้
โอ้กินข้าวท้องถ้วยผู้
ว่ากิน
คือบ่ได้กินกับเพศนะน้องบ่นี่พ่อ
ในบ้านเขาเอาท้องสวย
ว่าอยู่ว่าต้มไก่ยานหลัง
เห็นเด็กน้อยสองคนน่ะบ่
พอพอ
เออ
เดี๋ยวมาให้นั่งอันบัด
กูมึงเมื่อนะเมื่อยกูนี่เมื่อเนี่ยนั่นน่ะ
เอื้อยกับบ่ทันเมื่อนนะเอื้อยก็ยืนในท้ายรถ
โอ้มามา มากำลังนะฮะกำลังนะฮะ
แม่บ้านแม่บ้านลงมาแล้วบัดนี้พี่น้อง
บ้านเพิ่นสิห้องไผ
แม่บ้านเตียงเพิ่นลงมาแล้ว
บ่เลย
สบายดีพี่น้อง
พอแล้วครับขอบใจหลายๆเด้อ
อ่าเมื่อแล้วบ่บัดนี้
เมื่อแล้ว
เอาพอพอเดี๋ยวเราก็ไม่โดน
หาลงมาก็บ่ได้กินเนาะ
ใครน้อยถึงว่าลงเขียนผมบ่
โอ้วานนี่ก็อิ่มข้าวย้อนนั่นเลยข่อยน่ะ
ใครน้อยถึงว่าอยู่ลงเขียนพวก
เออ
บ่อิ่มข้าวย้อนพัดนั่นเพิ่นได้เมื่อได้ก็กิน
อันเราให้
เออบ่ได้กินข้าวเลยไปเบิ่งเตะบ้านกับ
หมดบ่หรือยัง
โอ้ยยังยังขายดีขนาดนี้มา
เออเอา
ขายดีขายดี
เอามือหายบักนิ้วก่อน
แก้มบวมเลย
เอาแม่แม่บ้านได้ถั่วอยู่บ่แม่บ้าน
เรื่องนั่นก็ได้แม่เอาขึ้นไว้เทิงนะแม่เอ้ย
ได้ถั่วอยู่บ่เจ้าน่ะ
พี่พี่
ฮะ
แม่เนี่ยเครื่องปรุงนะ
ที่มังกร
คือถั่วคือกันกับพ่อบ้านแท้
ย่างหัน
เออช่วยนั่นเนี่ย
กระถวยพอบ้านเพิ่นบ่เอาแล้ว
บ่
ของแม่บ้านเลย
ก็เลยเอามากินต่อ
เอ อ
เออของแน่แม่บ้านสิไปล้างเองมันนี่พอบ้าน
โอ้
นั่นแล้วนี่
พ่อบ้านคือสลาดแต่วะ
เออ
โอ้ย
แม่บ้านมากินน้ำลัง
ให้แม่บ้านล้าง
ว่าสิได้ร่างว่าสิได้ล้าง
แม่บ้านกินตำลังแม่บ้านล้าง
เจ้าแม่ขอบใจ
เออ เออบ่แม่นทงหัวบ่คือเหย้า
ห่วย
ตรงหัวว่าจักบ่
โบแมนโบแมนถุงมาใหม่ๆขอบใจขอบใจหลายๆขอบใจ
มันย่อ เพิ่นสิเอามากินอยู่ครอบครัวพี่
เออ
หลายๆพี่น้องเขา
น้องเอ้ย เพิ่นว่ากินผู้เดียวก็บ่แซ่บแล้ว
เลย
มุก
คันมากินกับแม่บ้านก็แซ่บเพิ่นว่า
หาคนหาขอทงสอง
มันคือย่อยแท้เฮา
ขอบพระคุณเพิ่นแน่นะว่าเอกคือกันได้พอพัน
เออเอา
เฮาว่ามันหัวนั่นน่ะ
นั่นน่ะ ห่วย
หาธงให้เราดูหามีธงอะ
นาวาเอกนิรัตน์
เออโบแมน
คนที่เพิ่นอันนั้น
เอามาใหม่ๆมันสิย่อยอยู่บ่
บ่มีธงให้เราบ่มันคือย่อยภาษา
ใจเด้อ
หีบริ้วรถพอ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ขอบใจหลายๆเด้อ
ริ้วรถทั่วเมื่อคุณยังจะตอนได้
เอ้ย จะเรือกินเรือหยาด
โอ้เลี้ยงเด็กๆจนอันนั้นเนาะ
ฮะ
เลี้ยงเด็กๆจนน่ะ
เด็กๆอิ่ม
จนอิ่มเลย
เรียกๆอิ่มเบิดแล้ว
อิ่มจักโลนี่วะเอออิ่มจังเลย
สิบ
โอ้โหจำพ่อ
สิบโล ตีนไก่สี่โล ลูกชิ้นสิบโล
เออ
ลูกศิษย์ก็ซิบมานี่ก็ซิบ
เฮ้ยข้าวเปียกสิบ
บ่อิ่มแน่แหละ
ตีนไก่น่ะสี่โครงไก่สี่
ท่านอยู่บ่ได้ลืมหรอกท่านอยู่อยู่ขออยู่ก่อน
โครงไก่สี่โลน้ำอีกสองหม้อ <laughs> รายละเอียดนะบอกแม่บ้าน
มานั่งกินเป็นหมู่ก่อนย่านว่าเหงา
เวก่อนเนาะบ้านนี่เนาะเออย่านมีการเหงาอีกแม่บ้านก็ไปนั่งเฮียงกัน
เอ้ากินก็กินเป็นหมู่กันอีกบ่
กินเป็นหมู่แล้วย่านเพิ่นเหงา
อืมโทรศัพท์เฮาละลืมตัวน่ะ